เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ทีเด็ด ห้า ตัวเน้นๆประจำวัน ในรายการยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือก อีเวสเจอกับเยอร์กาเดนเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของอีเวส ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ หก ยิงประตูได้ สี่สิบสี่ ประตู เสียประตู สามสิบสอง ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเยอร์กาเดน ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ ห้า ยิงประตูได้ สามสิบสี่ ประตู เสียประตู สิบเก้า ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของอีเวส ชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ สิบสอง ประตู เสียประตู สิบเอ็ด ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเยอร์กาเดน ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ เจ็ด ประตู เสียประตู ห้า ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของอีเวส จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดสองศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ ประตู มาต่อทางฝั่งของเยอร์กาเดน จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ประตู เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่เยอร์กาเดนจะเป็นฝ่ายชนะ มาต่อกันที่คู่ที่ สอง ในรายการยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือก เอส เจ เค เฮลซิงกิเจอกับเดชิทูซี่เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของ เอส เจ เค เฮลซิงกิ ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ ห้า ยิงประตูได้ สามสิบสาม ประตู เสียประตู ยี่สิบ ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเดชิทูซี่ ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ แปด เสมอ หก แพ้ หก ยิงประตูได้ ยี่สิบสาม ประตู เสียประตู สิบหก ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของ เอส เจ เค เฮลซิงกิ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ เจ็ด ประตู เสียประตู หก ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเดชิทูซี่ ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สี่ ประตู เสียประตู ห้า ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของ เอส เจ เค เฮลซิงกิ จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ประตู มาต่อทางฝั่งของเดชิตทูซี่ จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ประตู เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่ เอช เจ เค เฮลซิงกิจะเป็นฝ่ายชนะ มาต่อกันที่คู่ที่ สาม ในรายการยูโรปาลีกรอบคัดเลือก แทรบซอนสปอร์เจอกับราปิดเวียนนาเวลา ศูนย์นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของแทรบซอนสปอร์ ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบห้า เสมอ ศูนย์ แพ้ ห้า ยิงประตูได้ สี่สิบห้า ประตู เสียประตู ยี่สิบสี่ ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของราปิดเวียนนา ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ หก ยิงประตูได้ สามสิบเอ็ด ประตู เสียประตู ยี่สิบสี่ ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของแทรบซอนสปอร์ ชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ สิบสอง ประตู เสียประตู สี่ ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของราปิดเวียนนา ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบสอง ประตู เสียประตู สาม ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของแทรบซอนสปอร์ จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดสองห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ ประตู มาต่อทางฝั่งของราปิดเวียนนา จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ ประตู เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่แทรบซอนสปอร์จะเป็นฝ่ายชนะ มาต่อกันที่คู่ที่ ในรายการยูโรปาลีกรอบคัดเลือก โมเจอกับเซอร์เคอร์บรูซเวลา ศูนย์นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของโม ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ หก ยิงประตูได้ สี่สิบเอ็ด ประตู เสียประตู ยี่สิบแปด ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเซอร์เคอร์บรูซ ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ หก เสมอ เจ็ด แพ้ เจ็ด ยิงประตูได้ ยี่สิบหก ประตู เสียประตู ยี่สิบหก ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของโม ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงประตูไปได้ เจ็ด ประตู เสียประตู แปด ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเซอร์เคอร์บรูซ ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงประตูไปได้ สาม ประตู เสียประตู เจ็ด ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของโม จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ประตู มาต่อทางฝั่งของเซอร์เคอร์บรูซ จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ ประตู เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่โมจะเป็นฝ่ายชนะ มาต่อกันที่คู่ที่ ห้า ในรายการยูโรปาลีกรอบคัดเลือก ดินาโมมินเจอกับลินคอนเรดอิมเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีมาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของดินาโมมิน ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบสาม เสมอ ห้า แพ้ สอง ยิงประตูได้ สามสิบสี่ ประตู เสียประตู สิบสอง ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของลินคอนเรดอิม ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบหก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงประตูได้ หกสิบสอง ประตู เสียประตู สิบห้า ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของดินาโมมิน ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สาม ประตู เสียประตู สอง ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของลินคอนเรดอิม ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงประตูไปได้ สอง ประตู เสียประตู เก้า ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของดินาโมมิน จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ ประตู มาต่อทางฝั่งของลินคอนเรดอิม จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สามจุดหนึ่งศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ประตู เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่ดินาโมมินจะเป็นฝ่ายชนะ